อาหารไทยนะคะ อาหารไทยในญี่ปุ่นนะคะเนี่ยค่ะ ผักจากสวนเลยค่ะ สดๆนะคะ อาหารมื้อนี้นะคะ ก็ ผักจากสวนของเราเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนู เต้นให้ทายค่ะ ก็เป็นเมนู ผัดถั่วนะคะ ผัดพริกแกงใช้ถั่วกำหนึ่งนะคะกำกว่าๆเยอะเหมือนกันเนาะที่เก็บได้อะ แล้วก็หมูค่ะ หมูก็ถ้วยหนึ่งอันนี้ใส่วันนี้ใส่หมูเยอะนะคะ แล้วก็พริกแกงนะคะพริกแกงแดงนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดนิดหน่อย อันนี้เอามา2 ปีแล้วนะคะ ยังทานไม่หมดเลยค่ะ ตากมาจากที่บ้านนะคะ แล้วก็ใส่มาเอามานิดเดียว <coughs> แต่ว่ายังทานไม่หมดไม่ค่อยได้ใส่นะโอเค ใส่น้ำมันลงไป ถั่วหวานดีจัง ใส่พริกแกงลงไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะนี่ค่ะ แล้วก็ ผัด จายน้ำมัน ก็ใช้ผักในสวนของเราเหมือนเดิมนะคะ โอ้ยประหยัดตังค์ไปเยอะเลยค่ะ มันดีอย่างนี้นี่เองนะคะ ปลูกผักกินเอง เอาจริงนะที่ญี่ปุ่นเนี่ย <coughs> หน้าร้อนนะคะ ก็จะ ครึ่งปีอ่ะ อย่างละครึ่ง โอ้ยใส่หมูก่อน ครึ่งปีครึ่งปีใช่ไหมคะ ใส่หมูลงไปค่ะ ก็เราก็ประหยัดค่าผักได้ กี่เดือนอะ หลายเดือนนะคะ ประหยัดค่าผักได้หลายเดือนเลยนะค่า ซื้อผักซื้ออะไรเงี้ยค่ะ ดีดีนะคะ โอ้ใส่หมูเยอะไป จริงๆนะคะเพื่อนๆเราปลูกครั้งเดียวเนี่ย เราเก็บกินได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ อันนี้ก็ไปพูดเรื่องผักแล้วนะคะทำกับข้าวผัดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงค่ะ จะไหม้ แล้วก็ ตัวหมูเริ่มสุกๆก็ใส่นี่ เราเก็บกินได้เรื่อยๆ ใช่ไหมคะ <coughs> โดยที่ เราไม่ต้องเก็บค้างไว้ในตู้เย็นนะคะ อย่างเราซื้อมาเนี่ย เราต้องเก็บค้างไว้ในตู้เย็น นี่เราก็ไปเก็บเวลาเราต้องการทำอาหารแล้วก็ไปเด็ดๆเนาะ เลิศอะแบบว่าเลิศอะ โอ้ใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่าเหมือนแกงเลย เราก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอย จริงๆค่ะประหยัดตังค์ได้เยอะเลย2ช้อนแล้วก็ใส่ น้ำปลาลองสักช้อนโต๊ะนึงก่อนค่ะเดี๋ยวเค็ม น้ำตาล น้ำตาลก็ใส่ประมาณ1ช้อนชานี่เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะแต่ว่าซื้อมาผิดเป็นเม็ดใหญ่ก็ใช้ให้หมดไปค่ะเสียดาย มาทำอาหารค่ะ ก็อาจจะใส่ผงปรุงรสนะคะ ติดผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนชา ก็ ผัด แล้วก็เอาไว้ให้เขาสุกนิดนึงเนาะ ก็ฉีก ใบมะกรูด <coughs> ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอม กลิ่นหอมหวนของใบมะกรูดนะคะ กลิ่นหอมหวนชวนชื่น ค่ะก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้พอค่ะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะผัด ถั่วพริกแกงของเรานะคะเนี่ยค่ะ ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดนิ้วโป้งค่ะกด อย่างนี้นะคะอย่างนี้ไม่เอานะคะเอาอย่างนี้นะคะกดถูกใจนะคะกด ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ